ฟป้อม ปรมาจารย์เทพเซียนกระบี่ลอยหลี ที่ยืนหนึ่งในยุทธภพ เจ้าของฉายา เสียนเท่าเจ้ายุทธจักรอาหารจีน
โอ้โห เฮ้ย มันต้องขนาดนี้เลยครับเชฟ
เพราะข้าคือปรมาจารย์เทพเซียน ยืนหนึ่งเรื่องอาหารจีน
โอ้โห
เชฟอิน็อคจอมยุทธหนุ่มร้อยเล่มเกวียน
โอ้โห
เจ้าสำนักฟัดชิคเก้น กับฉายาเสียนดาบสายฟ้าฟาด
หนูบอกพี่แล้วว่าอย่าเล่นใหญ่ ทีนี้เป็นไงอะ
แล้วเราจะไปกันต่อยังไงดีล่ะครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเชฟเป็นจอมยุทธเป็นเทพเป็นอะไรก็แล้วแต่มาแล้วเนี่ยก็ต้องประลองฝีมือกันสักตั้งหนึ่ง